แล้วก็มันก็แค่รองเท้าอะถ้าเรามีเงินเราก็ค่อยซื้อได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะมาขัดขวางเราได้ ถ้าเราคิดอยากทำอยากจะลอง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับผมแล้วก็ลดลงมาเหลือ หกสิบห้ากิโลโอเคผมไปเราไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนจะมาเล่าให้ฟังว่าก่อนลดน้ำหนัก จากหนึ่งร้อยสิบกิโลมาเหลือหกสิบห้ากิโลได้ไง จะพูดแบบคร่าวๆก่อนนะครับก่อนไม่ใช่คนที่ผอมนะครับ จะเป็นคนที่แบบจะแบบเอออ้วนเลยอะไรแบบนี้แหละ เพราะว่าตอนเด็กน้ำหนักก็ประมาณเริ่มแรกนะผมว่าเจ็ดสิบสี่ประมาณเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยประมาณอายุสิบสามปี ผมน้ำหนักขึ้นถึงร้อยกิโลนะครับ อายุประมาณสักสิบสามนะครับ ผมน้ำหนักก็ขึ้นถึงร้อยแล้วแหละอ่าตอนนั้น พอตอนนั้นก่อนอะไปอยู่ที่ภาคใต้ เป็นคนที่กินจุมากกินทุกอย่างมีอะไรก็กิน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  ก่อนเริ่มมานึกได้ตอนอายุประมาณสิบสี่ปีนะครับ เริ่มออกกำลังกายแบบเล็กน้อยเพราะว่าตอนนั้นก่อนก็น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเลยแบบว่าสูงสุดแล้วแหละในชีวิตเนาะเป็นหนึ่งร้อยสิบกิโลแล้วก็ก่อนออกกำลังกายอ่ะทีแรกอ่ะก่อนมีรองเท้าคู่หนึ่งก่อนก็คิดว่าเฮ้ย ทำไมวะทำไมเราเกิดมาอ้วนวะอะไรเพราะอะไรแบบว่าเพราะเราแบบกรรมพันธุ์นี้อ่าเขาเคยคิดแบบนี้แล้ววันหนึ่งก่อนได้ดูละครเรื่องหนึ่งแหละ คือนี่แบบเอาแบบความจริงนะว่าก่อนได้ดูละครเรื่องหนึ่ง น่าจะเป็นเรื่องที่พี่หลุยเฮดเล่นอ่า พี่หลุยเฮดเล่นเรื่องของชาติลังชีเนาะเออถ้าใครแบบว่าเคยดูก็ประมาณเมื่อก่อนปีสองปีที่แล้วได้เรื่องเนี้ยอ่า แล้วก็ก่อนเริ่มแบบเริ่มออกกำลังกายแบบเริ่มเริ่มชอบพอพี่หลุยเฮดแบบเท่เฮ้ยแบบอุ้ยหุ่นแกดีมากหุ่นแกเท่มากแล้วแล้วก็พี่หลุยเฮดแสดงเป็นพระเอกด้วยเรื่องนำด้วยตอนนั้นอ่ะ ก็สองปีที่แล้ว ตอนนั้นก่อนอายุประมาณ สิบแปดนะสิบแปดสิบแปดสิบเก้านั่นแหละก็ประมาณนั้น เริ่มเพราะตอนแรกอะจากอายุสิบสามอะเนาะก่อนก็เริ่มวิ่งก่อนเริ่มแบบเริ่มวิ่งออกไปเรื่อยแบบเดินไปเรื่อยเดินเร็วเดินชันอะไรแบบเนี้ยว่าได้ก่อนอยู่ตอนก่อนอายุสิบสามอะก่อนไปอยู่ที่ภาคใต้ ซึ่งภาคใต้มันจะไม่มีแบบฟิตเนสแบบว่ายิมแล้วว่ามันก็เป็นพวกต่างจังหวัดแบบ เป็นเป็นน้ำหมู่บ้านต่างจังหวัดเนาะแบบว่าเป็นสวนยางเนี้ยฟิตเนสอะไรมันก็มันไม่ใช่ตลาดมันก็ไม่มีอะเนาะ แล้วก็ก่อนก็ประมาณอายุสัก สิบหกสิบเจ็ดก่อนก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่ตราดอยู่ที่ตราดได้แล้วประมาณเนี่ยพออยู่มาอยู่ที่ตราดแล้วก็มันก็จะมีฟิตเนสนะอยู่ที่ตราดเพราะก่อนย้ายเข้ามาอยู่มันเป็นเกาะซึ่งเกาะเนี้ยมันจะมีฟิตเนสอยู่ประมาณที่เดียวแหละที่เดียวมันอยู่ใต้สนามกีฬา ซึ่งก่อนที่แรกก่อนไปสมัครเลยนะเว้ย ก่อนมีแค่รองเท้า Converse คู่เดียว รองเท้า Converse คู่เดียวแบบเป็น รองเท้าที่ก่อนใส่มาประมาณสองปีเนาะลองนึกดู Converse สองปีมันก็คงแบบจะไม่ใหม่สวยหรูอะแต่คือเออคอนคิดว่าแล้วก็มันก็แค่รองเท้าอะถ้าเรามีเงินเราก็ค่อยซื้อได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะมาขัดขวางเราได้ถ้าเราคิดอยากทำอยากจะลองจริงอะคือก่อนโอเค ตอนนั้นอะ ก่อนให้แม่พาไปเว้ยแบบว่าเราก็ไม่เคยไปนะเพราะว่าเราก็ไม่อยู่แบบมาอยู่เกาะครั้งแรกนะ ก่อนก็ให้แม่พาไปประมาณ สักตอนเย็นนี่แหละ ก็ไปตอนแรกอะก็ไปถามเขาก็ถามผู้ดูแลที่เขาอยู่ฟิตเนสนะว่าเออพี่ครับสมัครยังไงแบบมีค่าเข้าค่าใช้จ่ายยังไงไหม โอเคพอไปถามเขาก็แบบก็เขาก็อธิบายให้ฟังเนาะว่ามีค่าอะไรบ้างยังไงยังไงบ้าง ก่อนจำได้ว่าก่อนสมัครครั้งนั้นเป็นฟิตเนสที่ราคาถูกมากก็คือราคาก่อนสมัครแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่า คือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะมันเป็นทั้งปีนะมันไม่ใช่ว่าจะเข้าฟรีแต่ว่าเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์นี้ไม่ใช่คือปีหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คือมันอะมันถูกมากเลยสำหรับกรตอนนั้นนะแล้วก็ตอนนั้นกรอายุประมาณสิบแปดกว่าสิบเจ็ดสิบแปดตรงเนี้ยคือแบบหางานยังไม่ทำอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งก่อนนี่ก่อนอายุ สิบเจ็ดเนาะก่อนยังไม่มีงานทำนั้นคือยังไม่ทำงานอะไรเลยแล้วก็ยังเป็นแบบไอ้คนอ้วนๆอยู่คนนึงแหละเออเนาะน้ำหนักนั้นก็ประมาณแปดสิบ แปดสิบกว่าแปดสิบห้าถึงแปดสิบหกพ่อก่อนลดจากหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับช่วงที่สิบสามอ่ะตอนอายุสิบสามอ่ะก่อนน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกิโลแล้วก็สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดก็มาสี่ปีสิบปีกว่าๆสิบปีนะ ก่อนลดน้ำหนักได้แค่เหลือแปดสิบห้าถึงแปดสิบหกกิโลแค่นั้นคือแบบมันมันยังแบบช่วงที่แบบยังไม่ได้จริงจังนะแบบที่แบบแล้วเราผอมไปเราจะใช้อะไรได้อะแบบว่าไปใช้ประโยชน์อะไรได้ แล้วก่อนเพิ่งมาคิดได้ก็ตอนตอนอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าเนาะแบบว่ากำลังบรรลุนิติภาวะคืออายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคิดว่าเรามีความคิดว่าเฮ้ยแบบเราแบบอยากหุ่นดีไปเพื่ออะไรไปโชว์สาวเพื่ออะไรนี่อ่ะคนเราอ่ะมันก็ต้องมีแบบสาเหตุเนาะแบบว่าต้องมีแบบแรงบันดาลใจในตัวเราเองว่าเราอยากแบบมีหุ่นดีเพื่ออะไรเพื่ออะไรต้องมีประโยชน์อะไรมีประโยชน์อะไรต่อตัวเราไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวเราไหมใช่ครับ ก็ประมาณตอนอายุ สิบเจ็ดเนาะพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าแล้วก่อนก็ไปสมัครฟิตเนส คือไปสมัครฟิตเนสอ่ะวันแรกอ่ะก่อนก็แบบไม่เล่นอะไรหรอกก็แค่ขึ้นไปแบบลู่วิ่งคือแค่ลู่วิ่งนะก่อนยังไม่รู้วิธีการที่จะเปิดลู่วิ่งเลยคือแบบมันจะมีพี่คนนึงที่แบบอยู่ข้างๆอ่ะอยู่ข้างๆอ่ะคือเขาวิ่งข้างๆก่อน เขาก็ถามที่พี่ครับไอ้ลู่วิ่งนี้เขาใช้ยังไงครับแล้วพี่เขาอ่ะเออพี่เขาไม่หันมามาดูหน้ามาหน้าก่อนนะว่าพี่น้องเพิ่งออกกำลังกายที่แรกใช่ไหมครับเขาถามตอนนี้ก็ว่าใช่ครับพี่ คือพอดีว่าผมไม่เคยใช้ลู่วิ่งไม่เคยวิ่งอะไรแบบนี้เลยอ่ะให้พี่สอนหน่อยได้ไหม เขาสอนได้ว่าน้องครับตัวสีเขียวอ่ะคือสตาร์ท สีแดงอ่ะคือ stop ถ้าน้องกดสตาร์ทอ่ะแล้วน้องจะเพิ่ม speed อ่ะให้น้องกดตัวด้านขวามือนะครับแล้วก็ถ้าอยากเพิ่มระดับอ่ะความชันอ่ะให้กดตัวซ้ายมือนะครับอ่าแบบนี้คือพี่ก็สอนคือที่แรกแหละแล้วก็คือก่อนก็ได้รับความรู้นะจากพี่คนที่แบบวิ่งข้างๆก่อนนะแกก็สอนคือเจอกันบ่อยอยู่เพราะเราก็ออกกำลังกายที่ฟิตเนสเดียวกันเนาะแกก็สอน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 มา จน พอเริ่มใช้แบบเครื่อง machine เป็นลู่วิ่งเป็นอะไรเป็นเริ่มศึกษาท่าออกกำลังกายจากแบบ YouTube เอยอะไรเอยแบบเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กที่แบบท่าออกกำลังกายอะไรไม่สิบนาทีเป็นไขมันอะไรนี้พอก็เริ่มศึกษามาเเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอายุเข้าประมาณสิบแปดกว่าๆเนาะสิบแปดกว่าๆสิบแปดกว่าเข้าเข้าสิบเก้าแล้วแหละก่อนน้ำหนักลดลงเหลือประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ก็คือก่อนไปรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำการไดเอท แล้วก่อนไปเรียนรู้ได้อย่างนึงก็คือคำว่าไดเอทไง แล้วก่อนเราไดเอทคืออะไรคือการ การไม่กินแป้งการตัดมันการกินอาหารน้อยเพื่อให้ร่างกายมีกล้ามชัดอ่าอะไรประมาณนี้เนาะ คือจากเนี้ยคือก่อนไปดูอ่ะก่อนจำได้ว่าช่องของอ่าพี่บอสบอดี้ฮีโร่นี่เดี๋ยวก่อนจะทิ้งไว้ให้ดูช่องนี้เลย โอเคคือช่องพี่แกจะเป็นช่องที่แบบสอนคือตอนนั้นอ่ะก่อนเป็นช่องพี่แกคือแบบ คือเป็นคนที่แบบอธิบายง่ายเข้าใจง่ายเราแบบพูดง่ายๆกันแบบเนี้ยคือแบบเป็นคนที่อยากไม่อ้างอิงทางแบบวิทยาศาสตร์การทดลองจากคุณทดลองนี้ไม่ใช่แล้วคือว่าจะเป็นแบบการพูดจากแบบตัวตัวเองแบบที่เคยผ่านมาหรือว่าแบบว่าประสบการณ์โดยตรงอะไรแบบนี้เนาะเออนั่นแหละ ก็คือก่อนช่วงอายุประมาณ เข้าสิบเก้าพอดีน้ำหนักก่อนลดลงมาเหลือหกสิบห้ากิโลกรัมซึ่งเป็นช่วงที่แบบหุ่นดีที่สุด คิดว่าจะแบบหุ่นดีที่สุดในชีวิตก็ได้เพราะก่อนไม่เคยผอมขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยรูปนี้เลย ซึ่งอ่านี่คือก่อนที่ก่อนอายุสิบเก้าเนาะสิบเก้าแล้วก็อ่าแล้วก็น้ำหนักอ่ะเหลือแค่หกสิบห้ากิโลกรัมแบบเป็นหุ่นดีเห็นซิกแพคที่สุดนั่นแหละอ่าอะไรประมาณนี้ และซึ่งก่อนอยากบอกว่าทุกคนนะครับผมทุกคนอ่ะ ทำได้อยู่แล้วคือขนาดกรอ่ะกรเป็นคนธรรมดาเหมือนทุกคนกรยังทำได้ทำไมทุกคนจะทำไม่ได้ ขอแค่เรามีความสม่ำเสมอในตัวมันขอผมเชื่อนะครับว่าทุกคนอ่ะต้องทำได้เพราะผมก็เป็นคนดำๆเหมือนทุกคนเนาะคือผมก็อยากให้ทุกคนอ่ะลองเปิดใจลองแบบก้าวออกจากที่ตัวเองอยู่อ่ะแบบข้ามผ่าน comfort zone อ่ะหรือว่าข้ามผ่านแบบว่าที่แบบคุณเคยอยู่แล้วแล้วสิ่งที่คุณทำประจำมาเหมือนคุณตื่นมาคุณไปเรียนคุณกลับมาคุณนอนตื่นคุณไปเรียนแต่ว่าตื่นมาคุณไปทำงานกลับมาจากทำงานคุณกินคุณนอนเนี้ยให้คุณลองข้ามผ่าน comfort zone เนี้ยผ่านไทม์ไลน์ที่แบบคุณเนี่ยอยู่แบบที่ที่ทำงานอยู่บ้านเนี้ยคุณออกไปอย่างน้อยคุณสละเวลาแค่ประมาณสิบยี่สิบนาทีไปออกไปวิ่งหรือว่าจะไปแบบออกกำลังกาย bodyweight อะไรสักหน่อยเนี้ยอ่า คือเรื่องออกกำลังกายนะผมก็ไม่ไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายเก่งอะไรขนาดนั้นคือผมก็อยากให้แบบว่าพี่ๆน้องๆทุกคนอ่ะ ลองออกมาดูนะครับผมลองออกมาแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ให้ตัวเองบ้างเพราะว่าผมเองก็เป็นคนธรรมดาเหมือนทุกคนผมยังทำได้นะครับ ทุกคนมาลองทำดูครับผมนะลองทำดูทำไปด้วยกันครับยังไงก็ ทุกคนต้องต้องทำได้ครับผมนะผมเชื่อครับผมโอเคครับยังไงก็คลิปนี้ก็จะมาสอนแบบพี่ๆน้องๆแบบจะมาแบบเล่าประสบการณ์นี้เนาะแบบว่าคลิปวิดีโอก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ อาจอาจจะตัดต่อไม่เป๊ะเท่าไหร่ก็อยากแค่ผมอยากมาแบบ เล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังให้พี่น้องฟังแบบว่าผมไม่ต้องการแบบนู่นนี่นั่นหรอกเนาะอยากให้ทุกคนทำได้ผมแล้วก็ให้มีกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝาก ถ้าชอบช่องผมก็ติดตามได้นะผมเนาะไม่มีปัญหาไม่ว่ากันนะครับยังไงก็ไปนะครับผม สวัสดีครับ